โอเคครับสวัสดีครับวันนี้กับผมครับ patt TV ก็ผมวันนี้อยู่กับเกม Garry's Mod ถ่ายผู้ frame rate ตกเลย สุดยอดครับผม Thank you teacher อันนี้ก็จะมาสร้างของเล่นๆกันพอดีว่าโหลด mod มาเยอะเลย เนี่ยครับผมก็เพิ่งไปโหลด mod แซมไปด้วยเอ้ยไม่ใช่นี่เนี่ยพวกไปโหลด mod พวกมีด <laughs> มา ก็มาฟัน NPC เล่น เราจะมาสู้ๆกันครับ โอ้เชี่ยเจ็บ กูเจ็บ โอเค ตายง่ายมากครับตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เสียงเพลงอาจจะดังนะครับผม เดี๋ยวก็ ช่างแม่ง ขี้เกียจไปลดเสียงครับ ช่างแม่งเหอะ ขี้เกียจอ่ะ เดี๋ยวก็พยายามพูดดังๆเอาก็แล้วกันนะ ก็ขอพยายามหายไปนานนะครับ ขี้เกียจด้วยครับ ก็ช่วงนี้ยังไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรดีนะก็เลย เล่นไปก่อน เพราะ RV ก็ lag ๆอยู่ก็เลยไม่ได้ cast โอ้ผมมันจะเป็นโมเดลนี้แต่มันเป็นโมเดลของกะโหลกอะ อยู่เหมือนกันแล้วทำไมไม่เปลี่ยนให้กูอะไอ้เหี้ย ก็ มาให้เล่นนะเพิ่งซื้อมาครับผม ก็แพงอยู่ ไม่แพงครับ219 บาทครับ ใครอยากเล่นก็ add มานะครับ patt TV patt TV ครับผมอยาก add ก็อยากเล่นก็ add มานะครับ แป๊บนึงครับ โอเคต่อครับ <coughs> ก็ ประมาณนั้นนะ ใครอยากเล่นก็พิมพ์ชื่อว่า patt TV นะครับผม เว้นวรรค TV ตัวใหญ่นะครับ มันจะเป็นรูปเครื่องหมาย ตกใจนะครับมี Steam มาที่ซื้อ ต้องซื้อเกมในราคา 200 กว่าบาทขึ้นนะครับ ถึงจะเพิ่มเพื่อนได้ ก็อยากเล่นด้วยก็เพิ่มมานะครับผม โอเค <laughs> วัดแมว วัดแมว เดี๋ยวยิงคนเล่นดีกว่า Hello my friend ปักปักปักคนแรงใช่ไหมโอ้ย <coughs> เราจะยิงพวกมันเล่นครับ เพราะช่วงนี้ก็เบื่อๆอยู่ I miss somebody love โอ้ไม่ร้องร้องไม่ได้ ก็เนี่ย เป็นตัวที่เกลียดมากตัวนี้ ตัวนี้มันตายยากครับ ตายยากมาก เดี๋ยวต้องซื้อปืน โอ้ เดี๋ยวต้องเอาปืนที่แรงสุดในโลกมาครับ ผมว่าปืนนี้แม่งแรงดีนะ อุ้ยรถผ่านอะพ่ง ผมว่าปืนนี้แม่งแรงดีนะ เดี๋ยวเล่นจะอยู่เลย เดี๋ยวนะสึกหน่อยดีวะ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้มันอึดๆหน่อย ดู อ้าวเฮียไม่ตายด้วย ชิบหายละ นี่ครับ ตายโคตรไว นี่ มีดมา มีดมา มีด ประมาณนี้ ผมจะมาสู้ตัวตัวกับซอมบี้นะครับ เดี๋ยวเจอใกล้ๆก่อน โอเค ตัวตัว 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 เหมือนไส้นิดหน่อยครับ เกมนี้มันเกมระบายดีนะ ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย โดนละ เริ่มโดนละ โอเค ตาย <laughs> ปวดหัวเลย อย่าพึ่ง เอ้ย เดี๋ยววายละ เออเดี๋ยวแกตเตอร์บัตเตอร์ มันเรียกถูกป่ะ ไม่รู้ ก็นะ ก็ ชอบเกมเรื่องเทลอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดีนะครับ แต่ก็เกมมันเก่าแล้วไม่อยากซื้อมาเล่นนะ แต่ราคาก็ไม่ค่อยแพงครับแต่ไม่อยากซื้อมาเล่นเฉยๆ เกมนี้ก็219 บาทอยากเล่นก็ซื้อมาเล่น อันนี้ไม่ใช่ของเถื่อนนะครับ พูดไปก่อนเลย ตอนนั้นผมเคยโหลดของเถื่อนมาเล่น ใช่ตอนนั้นผมโหลดของเถื่อนมาเล่น ก็สนุกดี แต่แค่มันไม่เหมือนกับไอ้เนี่ย มันมีตัว error ด้วย ตอนนั้นเป็นเกมเรียกว่า13ครับตอนนี้เป็นเกมเรียกว่าหาอะไรไม่รู้ ก่อนนะ ว่าจะเป็นแกตเตอร์บัตเตอร์หัวกะโหลกไอชิบหายกู fail กับตัวนี้มากเลย จริงๆกะจะไม่ทำให้เห็นเลยเนี่ย fail ตัวนี้ ได้ยินเสียงเพลงอัลมามอยครับ ชิบหายละ ดอมมี่มันดีกว่าโคตรชอบเลย ตรงตัวตัวตัวไหม ตัวตัวดีกว่ามาตัวตัวดีกว่า ตัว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 โอ้สองทีตาย อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรวะ มันคืออะไร มันคืออะไรเฮ้ย บอกไอ้หน่อยดิ นี่โอเค เจ็บจังเลยสัตว์ โอ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วโอ้โหแฟตอ๋อ fuck you ตื้อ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  มี mod อะไรที่เราโหลดมาบ้างนะ แล้วก็เป็น mod พวกโมเดลปืนครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูนี่โมเดลปืนก็ส่วนเพิ่มเติม นี่ครับมันก็จะเป็นพวก เซโกเซโกเซโกอันนี้ก็เป็นพวก Overwatch นะครับผม ก็นะ อันนี้เป็นโครงกระดูกของแซนปั๊บปั๊บปั๊บ ก็เป็นอย่างนี้นะ กดไอ้โอ้โอ้คนนี้ฮะ กดอีนี่มันจะมันครับจิตใจคนนะครับ <coughs> นี่ก็เป็น กระดูกของแซน ใช่ใช่กระดูกอ้าวกูเสกมาไม่ได้ชิบหาย อ๋อเพลงดับ อ้าวเพลงดับชิบหายละ เดี๋ยวนะเข้าที่อาวุธก่อน โอเคได้ละได้ละนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ตัวนี้ นี่ กดตัวยุ ตายครับผม มันเอาเลือดกูซะเหลือน้อยใช่ไหม Fuck it shit นะมั้ง <coughs> เอา MBC มาตัวนี้ก็แล้วกัน What get so buster เรียกว่าอะไรนะ Mass ฟิว โอเคตาย ซับเติมซับเติมซับเติมยิงดิยิง ยิงให้ยิงเออซ้ำเติมเจสซี่บัตเตอร์เราต้องซ้ำเติม <laughs> มันเป็นหัวกะโหลกอะโคตรเฟลเลยชิบหายแต่ก็เล่นได้ใช่มัน นะอันนี้ยิงยากมาก เจสซี่บัตเตอร์ยัดใส่รัว เราต้องรีบบินครับ แล้วก็เสกฮอมา แล้วก็ยิงเลย โอ้ยิงกระดูกไฟ แต่กระดูกมันทำ damage น้อยมากครับถึงยิงรัวกันเถอะ โอ้ยแรงเจ็บ เอาไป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  ให้แบบรัวๆให้แบบรัวๆให้แบบรัวๆไปละ <laughs> อ้ายจะตายเอาจะตายเอาแต่เพราะพวกนี้แหละ รู้สึกว่าจะโหดมากเลยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็จะไร้สาระหน่อยเพราะมาเล่นเล่นเฉยๆ พวก ไม่ได้ดูแล้วมันจะเหงาเหงา บอกเลยคลิปนี้คนไร้สาระโอ้ โอ้ fucking โอ้ yeah <laughs> เราจะวางแบบโดมิโน วางแบบโดมิโนเลยยาวๆเลยแล้วก็ยาวขึ้นมา นี่ เอ้ยจริงๆกูต้องวางข้างหน้าทำไมมันต้องไปข้างหลังวะเฮียงงเลย แล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดเองอะ นี่ไงระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ต้องแบบ เอาไม่ให้แหลกเลย เพราะยิง แบบ เยอะครับเยอะ อ๋อเล่นอะไรดิ โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดนะ Fuck it shit ได้มั้งอ้าวหายละ Fuck you no no fuck it shit นี่คืออะไรอะ What the fucking shit you มา the fucker เลิกพลาดมา the fucker ไปไกลๆเลยหนู ฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดีครับ เราก็จะ ไม่ค่อยมีตัวอะไรเล่นเลยแฮะ ผมไม่ได้ลงวัด NPC นะคะก็จะมีแค่นี้แหละ จริงๆลงเป็นพวกอะไรนะสไปเดอร์แมนผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละสไปเดอร์แมนเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ช่างมัน อยู่มูบัวนี่คืออะไรวะ อ๋อเฮียเฮียขึ้น <laughs> กดคีย์บอร์ดยังบ้าคลั่ง ต้องเล่นมีดครับผม มีดนี่โคตรชอบมันเนี่ยโคตรชอบเลยโคตรชอบวะ กดตัวละนี่ตัว R ดูครับผมโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ พูดตรงๆมันจะมี2อันนะผมโหลดมา2อัน ส่วนนี้ก็ชอบอันสุดท้ายครับมันเรียกว่ามีดอะไรไม่รู้แต่ก็รู้ว่าโคตรชอบสวยดี ก็มีดก็ไม่ค่อยแรงครับ ฟัน NPC ก็หลายทีกว่าจะตาย เหมือนกันนะชิบหายละ อ๋อตัวนี้ตาย นี่ถ้ากดที่ขวาทีจะตายกด2ถ้ากดที่ซ้าย2ครั้งตายครับ แต่ถ้าสู้กับซอมบี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะ พูดตาม ตรงหรือเปล่าอ๋อต้องฟัน2ทีว่าละ โอ้ยแล้วมาใส่ ไม่ต้องโยนมา บอกว่าไม่ต้องโยนมาไม่ต้องโยนมา ตายไป one two one โอ้เจ็บเจ็บ three four five six seven eight nine ten มันกระโดดฉี่ใส่โอ้โอ้ no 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 fuck you เอาปืนสั้นกูไปกิน ยิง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  ตายดิเว้ย ตาย ตาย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  กระสุนหมดอีก โอ้เยอะเยอะ ต้องกดรีมูฟเอากดรีมูฟไม่ทันไม่ได้ ต้องฆ่าเอาอ่ะ ขอโทษนะเพื่อนน้อย อ้าวที่ยิงแบบยิงไม่ออก เราจะแปลงร่างครับกลายเป็น ตึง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  ยิงวิ่งโอ้ยชิบหาย วิ่งเร็วจังวะ ยิง บอกแล้วอย่ามาแย่งกับพี่หนู ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำเติม โคตรอีก ก่อน คลิปมันก็จะไร้สาระหน่อยครับก็สำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะโอเคไปละ